ทีนี้เรารู้แล้วว่า สมการนี้ผ่านจุด 2 1 ต่อมาเราก็เอาจุด 2 1 ลงมาแทนค่าก็จะได้เป็น 1 เท่ากับ 2m บวก c เป็นสมการที่ 4 แล้วเราก็มีอีกสมการหนึ่งในโจทย์คือ k กำลังสองบวก 2m เท่ากับ 1 เป็นสมการที่ 5 ทีนี้โจทย์บอกว่ามีระยะห่างจากจุดกำเนิด 0 0 เท่ากับ k หน่วย โดยที่ k กำลังสองบวก m บวก 2m เท่ากับ 1 และผ่านจุด A แล้วสมการของเส้นตรง L ต่อข้อใดต่อไปนี้ ดังนั้นเราก็ต้องใช้สูตร ระยะห่างระหว่างจุดกับเส้นตรง ก็คือ absolute a x 1บวก by 1บวก c ส่วนด้วย root a กำลังสองบวก b กำลังสอง เท่ากับ d ทีนี้เรามาดูที่ pattern ของเรา y เท่ากับ mx บวก c สามารถจัดรูปได้ อีกแบบหนึ่งคือ 0 เท่ากับ mx ลบ y บวก c ทีนี้ก็สามารถเปรียบเทียบได้ว่า หน้า x คือ a หน้า y คือ b และ c เล็กนี้ก็คือ c ครับ ทีนี้เราก็เอาลงมาแทนค่า ก็จะได้ ระยะทางคือ k เท่ากับ m คูณ0ลบ 0บวก c ส่วนด้วย root m กำลังสองบวก 1 ก็เท่ากับ k root m บวก 1 เท่ากับ fc ทีนี้เราก็มายกกำลังสองทั้งสองข้างก็จะได้เป็น k กำลังสอง คูณ m กำลังสองบวก 1 เท่ากับ c กำลังสอง ทีนี้เรามาดูสมการที่ 4 กับสมการที่ 5 สมการที่ 4 สามารถเปลี่ยนได้เป็น c เท่ากับ 1 ลบ 2m ส่วน k ตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้เป็น k กำลังสอง เท่ากับ 1 ลบ 2m เราก็จะมาแทนในตรงนี้ได้เลย ก็จะกลายเป็น 1ลบ 2m คูณ m กำลังสองบวก1เท่ากับ1ลบ 2m ตรงนี้ก็ติดกำลังสองไว้ ขั้นตอนต่อมาแล้วก็ ย้ายข้าง ย้ายฝั่งนี้เข้ามาฝั่งนี้เพื่อที่ทำการดึงตัวร่วมครับ ก็จะกลายเป็น1ลบ 2m คูณ m กำลังสองบวก1ลบ1ลบ 2m กำลังสองเท่ากับ0ก็จะได้1ลบ 2m บวก1ลบ1ลบ 2m เท่ากับ0ทีนี้เราก็จะได้1ลบ 2m เท่ากับ0หรือ m กำลังสองบวก1ลบ1บวก 2m เท่ากับ0 m ฝั่งนี้ก็จะได้เท่ากับ1ส่วน2ฝั่งนี้ก็จะเป็น m คูณ m บวก2เท่ากับ0 m ก็จะเท่ากับ0กับลบ2ทีนี้เราก็จะได้ m มา3ตัว แต่โจทย์บอกว่า m น้อยกว่า0แสดงว่า m ก็ต้องเท่ากับลบ2ทีนี้พอเรารู้แล้วว่า m เท่ากับลบ2ก็มาหาค่า c โดยใช้สูตร นี้ ก็จะกลายเป็น c เท่ากับ1ลบ2คูณลบ2เท่ากับ5ดังนั้นสมการที่ว่า y เท่ากับ mx บวก c เมื่อแทนค่าเข้าไปก็จะกลายเป็น y เท่ากับ m x บวก c